ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าเลนส์แว่นตาแบบกระจกกับเลนส์แว่นตาแบบพลาสติกในเบอร์สายตาเท่ากันแบบไหนจะเบากว่ากันครับแบบนี้คือเลนส์กระจกแบบนี้คือเลนส์พลาสติกครับ สายตาแปดร้อยห้าสิบครับ สายตาแปดร้อยห้าสิบคือตรงนี้ สายตาแปดร้อยห้าสิบครับ คือตรงนี้เท่ากันทั้งสองชิ้นนะครับทั้งสองแบบ เรามาลองชั่งน้ำหนักดูครับ กระจก จะได้น้ำหนักที่สี่สิบแปดกรัม เห็นไหมครับสี่สิบแปดกรัม ตรงนี้ พลาสติก จะได้น้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบเก้ากรัมนี่ครับ ยี่สิบเก้ากรัม สรุปว่าเลนส์พลาสติกเบากว่า